สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยที่ผู้ฟังกรุณาส่งมาให้มีทั้งเรื่องปรัชญาเอ่อ เอ ไอ จิตวิทยาความจำกลยุทธ์การตลาดไปจนถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิตเลยครับดูเผินๆนี่อาจจะแบบกระจัดกระจายนะ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนคนละเรื่องกันเลย
แต่พอมองดีๆครับมันเหมือนมีเส้นด้ายบางๆร้อยอยู่เหมือนกันวันนี้เราจะมาลองตามแกะรอยเส้นด้ายนั้นกันดูว่าท่ามกลางข้อมูลมหาศาลทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จเอ่อเนื้อหาคุณภาพต่ำจาก เอ ไอ ที่เขาเรียก เอ ไอ slop นะครับ
อ๋อที่เขาที่สักพูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็กระทั่งความทรงจำของเราเองที่อาจจะไม่น่าเชื่อถืออย่างที่เราคิดตามงานของจูเลียชอเราจะหาหลักยึดหรือว่าวิธีคิดที่มันมั่นคงในการทำความเข้าใจโลกได้ยังไงเอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าจุดเริ่มต้นผมว่าน่าจะอยู่ที่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยนะครับว่าเอ่อมนุษย์เราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่จะเข้าใจโลกมาตลอด
อืมค่ะ
เดวิดดอยช์เขาชี้ว่าก่อนยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยมนุษย์อยู่ในภาวะที่แบบหยุดนิ่งทางปัญญามานานมากนะ
นานมากจริงๆค่ะ
คำอธิบายต่างๆก็พึ่งพาอำนาจตำนานเรื่องเล่าอย่างการอธิบายฤดูกาลด้วยตำนานเทพีเพอร์เซโฟนี
อือหือ
ซึ่งพอยุคเรียนปัญญาเริ่มขึ้นเท่านั้นแหละโอ้โหเราเห็นความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วหัวใจสำคัญเลยนะที่ดอยเสนอคือแนวคิดเรื่องคำอธิบายที่ดี ไม่ใช่แค่คำอธิบายอะไรก็ได้นะคำอธิบายที่ดีเนี่ยมันต้องมีลักษณะสำคัญคือมันเปลี่ยนแปลงได้ยากหรือ hard to vary
เปลี่ยนแปลงได้ยาก
ใช่ค่ะ รายละเอียดทุกส่วนมันจำเป็น มีหน้าที่ของมัน และที่สำคัญมากๆคือมันทดสอบได้ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือการอธิบายฤดูกาลด้วยแกนโลกเอียงไงคะ
อ๋อครับครับ
ทุกส่วนมันเชื่อมกันหมด ตัดอะไรออกไม่ได้ จะเพิ่มอะไรตามใจชอบก็ไม่ได้ แล้วมันก็นำไปสู่การคาดการณ์ที่ทดสอบได้จริงด้วย
น่าสนใจมากตรงคำว่าเปลี่ยนแปลงได้ยากนี่แหละครับมันต่างจากคำอธิบายที่ไม่ดีอย่างตำนานเพอร์เซโฟนีเมื่อกี้
ใช่ใช่
ที่ถ้าเราเจอข้อมูลใหม่ที่ไม่เข้ากันอย่างเช่นเอ่อไปเจอว่าซีกโลกใต้ออสเตรเลียมีฤดูตรงข้าม
อืม
เราก็อาจจะแบบแถหรือแต่งเติมเรื่องเข้าไปง่ายๆเลยว่าเทพีดิมิเทอร์ไม่ได้แค่เศร้าแต่โกรธจนผลักไอรอนไปอีกฝั่งโลกอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ แต่งได้เรื่อยๆเลย
มันปรับเปลี่ยนได้เรื่อยเปื่อยเลย
ใช่ค่ะ การปรับเปลี่ยนง่ายๆแบบนั้นแหละคือสัญญาณของคำอธิบายที่ไม่ดี มันแค่ดูเหมือนว่าอธิบายได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้สร้างความเข้าใจที่แท้จริง มันไม่ได้เชื่อมโยงกับกลไกของความเป็นจริงแบบเข้มแข็งพอ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือดอยชี้ว่าความก้าวหน้าเนี่ยมันเกิดจากการหาคำอธิบายที่ดีนี่แหละ ไม่ใช่แค่การหารูปแบบในข้อมูล
อ๋อแค่หา pattern ไม่พอ
ไม่พอค่ะ ซึ่งรูปแบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออาจจะไม่มีพลังในการอธิบายที่แท้จริงก็ได้
พอพูดถึงคำอธิบายที่มันดูเหมือนจะใช่แต่จริงๆไม่ใช่นี่ผมนึกถึงปัญหาใหญ่ในยุคนี้เลย
เรื่องอะไรคะ
คือข้อมูลเท็จโดยเฉพาะ เอ ไอ slop ที่มาจาก generative เอ ไอ นะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
อย่างที่เคิร์สเซียศักดิ์เล่าประสบการณ์ตรงเลยนะตอนทำวิดีโอเรื่องดาวแคระน้ำตาลทีมงานเกือบใส่ข้อมูลผิดๆที่ เอ ไอ สร้างขึ้นไปแล้ว
โห จริงเหรอคะ
ครับเพราะมันดูน่าเชื่อถือมากมีรายละเอียดครบถ้วนเลยแต่พอไปตรวจสอบลึกๆลงไปเอ้ากลับพบว่ามันเป็นข้อมูลที่แต่งขึ้น
แต่งขึ้นเองเลย
หรือผสมปนเปื้อระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องแต่งปัญหามันน่ากลัวตรงที่ เอ ไอ มันเอ่อโกหกได้อย่างมั่นใจมากๆ
คำนี้ใช่เลยค่ะโกหกได้อย่างมั่นใจ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะของอันตรายจากสิ่งที่คล้ายๆคำอธิบายที่ไม่ดีในยุคดิจิทัล มันดูดี มีโครงสร้าง แต่ขาดรากฐานความจริงที่ตรวจสอบได้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะ เรายังต้องเผชิญกับพวกตรรกะวิบัติหรือ logical fallacies
อ๋อการใช้เหตุผลผิดๆ
ใช่ค่ะ การใช้เหตุผลที่ผิดพลาด ซึ่งช่องเส้นเล่าเรื่องก็เคยอธิบายไว้หลายตัวอย่างเหมือนกัน เช่น การอ้างความไม่รู้ appeal to ignorance
อันนี้เป็นยังไงนะครับ
ก็คือบอกว่าสิ่งนั้นจริงเพราะยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าไม่จริงไงคะ
อ๋อครับครับ
หรือการสร้างหุ่นฟาง straw man อันนี้ก็เจอบ่อย
สร้างหุ่นฟาง
คือการบิดเบือนข้อโต้แย้งของอีกฝ่ายให้อ่อนลงแล้วก็โจมตีอันที่บิดเบือนไปแล้วแทนที่จะโต้แย้งประเด็นจริงๆของเขา
โหมันเป็นการใช้เครื่องมือทางความคิดที่มันบกพร่องไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อจะสนับสนุนข้อสรุปที่อาจจะไม่สมเหตุสมผลหรือเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปเลย
ถูกต้องเลยครับ
ทำให้การแยกแยะความจริงยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับมันทำให้ภูมิทัศน์ข้อมูลยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกแล้วคำถามสำคัญที่ตามมาคือท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งจากภายนอกอย่างข้อมูลเท็จ เอ ไอ เอยอะไรเอยแล้วก็จากภายในอย่างความบกพร่องในการใช้เหตุผลของเราเองเราจะหาจุดยืนที่มั่นคงได้ยังไงเราจะสร้างเข็มทิศนำทางให้ตัวเองได้ยังไงครับ
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงเราไปสู่ภูมิปัญญาโบราณอย่างปรัชญาสโตอิกได้นะคะ
อืมน่าสนใจค่ะจากแหล่งข้อมูล The Daily Stoic เนี่ยเขาเสนอแนวทางที่น่าสนใจมากคือการหันมาโฟกัสที่วงกลมแห่งการควบคุมของเราเองสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกไม่ใช่ความคิดหรือคำพูดของคนอื่นแต่คือการกระทำแล้วก็การตัดสินคุณค่าหรือ judgment ของเราเอง
มีคำพูดของมาคัส ออเรเลียสที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีมากเลยนะคะ เขาเปรียบเทียบว่าความทะเยอทะยานเนี่ยคือการเอาความสุขไปผูกไว้กับสิ่งที่คนอื่นพูดทำหรือคิด
อ๋อผูกกับภายนอก
ใช่ค่ะ แต่ความสงบสุขที่แท้จริงหรือสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยคือการผูกมันไว้กับการกระทำของเราเอง
ผูกกับภายใน
ถูกต้องค่ะ มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัสจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในแล้วก็ตระหนักว่าความทุกข์หรือความกังวลหลายๆอย่างมันไม่ได้เกิดจากตัวเหตุการณ์นะแต่มันเกิดจากการตีความหรือการรับรู้ของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆซึ่งหมายความว่าเรามีอำนาจที่จะทิ้งความกังวลนั้นได้
ครับ อ๋อการรับรู้ของเราเอง
เพราะมันอยู่ในการควบคุมของเรา
แต่การจะควบคุมการรับรู้ภายในได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยความเข้าใจตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งพอนึกถึงเรื่องภายในผมก็นึกถึงงานของจูเลียชออีกแล้วที่บอกว่าความทรงจำเรามันไม่ได้แม่นยำเหมือนกล้องวิดีโอเลย
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนเลย
มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะตอนมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากๆหรือตอนเครียดๆทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วการรับรู้ที่เราคิดว่าควบคุมได้เนี่ยมันน่าเชื่อถือแค่ไหนกันแน่
อืม จริงค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างแนวคิดเหล่านี้เลยนะ งานของชอเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติที่สำคัญมากๆว่าประสบการณ์ภายในของเราเนี่ยมันไม่ใช่บันทึกข้อเท็จจริงที่สมบูรณ์แบบเลย
ไม่ใช่เลย
สมองเราสร้างเสริมแต่งบิดเบือนความทรงจำได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ ชอถึงกับแนะนำเลยนะว่าวิธีที่ดีที่สุดในการบันทึกเรื่องราวคือการจดบันทึกณเวลาเกิดเหตุ
จบตอนนั้นเลย
หรือให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่เรียกว่าหลักฐานร่วมสมัยหรือ contemporaneous evidence
อ๋อ
เพราะสมองเราเชื่อถือได้ไม่ขนาดนั้น โดยเฉพาะในภาวะกดดัน
แปลว่าแม้เราจะพยายามควบคุมการรับรู้ภายในแบบสโตอิกแต่ก็ต้องตระหนักถึงความเปราะบางของกลไกภายในของเราเองด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ความไม่น่าเชื่อถือของความทรงจำนี้เองที่ยิ่งทำให้การแสวงหาคำอธิบายที่ดีแบบดอยช์ซึ่งต้องอาศัยการตรวจสอบจากภายนอกแล้วก็หลักฐานที่จับต้องได้มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีก
ครับครับ
มันเหมือนกับว่าเราต้องการทั้งเข็มทิศภายในที่มั่นคงซึ่งปรับเทียบจากการตระหนักรู้ในตนเองแล้วก็การฝึกฝนแบบสโตอิกและเราก็ต้องการเครื่องมือตรวจสอบภายนอกที่น่าเชื่อถือด้วยเพื่อไม่ให้เราหลงไปกับภาพลวงที่สร้างขึ้นเองหรือว่าจากภายนอก
แล้วการสร้างเข็มทิศภายในให้มั่นคงนี่ทำได้อย่างไรบ้างครับ ผมนึกถึงแนวคิดเรื่องความสอดคล้องหรือ alignment ของ Mark Manson
อ๋อของแมนสัน
ครับที่พูดถึงการทำให้แน่ใจว่าเป้าหมายหรือความทะเยอทะยานที่เราไล่ตามอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากข้างใน
อืมอืม
ไม่ใช่ทำไปเพียงเพื่อเอาชนะหรือเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่น เขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยคือการพยายามแทบตายเพื่อจองโต๊ะ วี ไอ พี ในคลับหรูที่จริงๆแล้วมันร้างไม่มีคน
อุปมาได้เห็นภาพมากค่ะ
เพียงเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราทำได้ทั้งๆที่เราไม่ได้อยากนั่งโต๊ะนั้นเลย
การเปรียบเทียบเรื่องโต๊ะ วี ไอ พี นี่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันสะท้อนถึงการไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี หรือสิ่งที่ดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ โดยที่ไม่เคยถามตัวเองจริงๆเลยว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า ความสอดคล้องภายในที่แมนสันพูดถึงเนี่ยจึงเป็นเหมือนการปรับจูนให้ความต้องการภายในกับการกระทำภายนอกมันตรงกัน
ให้มันอะไรกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นแหล่งพลังและความมั่นคงที่สำคัญมาก
มันทำให้ผมนึกถึงคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ตอนกล่าวสุนทรพจน์ที่สแตนฟอร์ดเลยครับ ที่บอกว่าจงทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของคุณ มันรู้อยู่แล้วว่าลึกๆคุณต้องการจะเป็นอะไร อย่าให้เสียงของคนอื่นมากลบเสียงภายในของคุณ
ๆ โอ้โห คมมากค่ะ
ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง alignment นี้เหมือนกันนะครับ
สอดคล้องกันมากๆเลยค่ะ และเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะที่ทั้งพวกสโตอิกแล้วก็นักคิดยุคหลังๆใช้ในการสร้างความสอดคล้องภายในแล้วก็ตรวจสอบความคิดตัวเองก็คือการจดบันทึกหรือ journaling
การเขียนบันทึก
ใช่ค่ะ อย่างที่ The Daily Stoic พูดถึงบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Seneca Epictetus หรือ Marcus Aurelius ต่างก็ใช้วิธีเขียนเพื่อใคร่ครวญทบทวนเหตุการณ์ในแต่ละวัน วิเคราะห์การตัดสินใจของตัวเอง แยกแยะสิ่งรบกวนออกจากสัญญาณที่สำคัญ แล้วก็ตอกย้ำหลักการที่ตัวเองยึดถือ
เหมือนคุยกับตัวเอง
มันคือกระบวนการสนทนากับตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยค่ะ
นอกจากการจดบันทึกแล้ว มีเครื่องมืออื่นอีกไหมครับในการรับมือกับข้อมูลที่ท่วมท้นแล้วก็สร้างความชัดเจนภายใน
อีกอย่างที่พวกสโตอิกเน้นมากแล้วก็ General James Mattis นำมาปรับใช้ด้วยคือการอ่านอย่างลึกซึ้งและมีวิจารณญาณหรือที่เรียกว่า
การอ่าน
functional literacy ไม่ใช่แค่การอ่านผ่านๆหรือสะสมความรู้เยอะๆนะคะแต่คือการอ่านงานเขียนดีๆซ้ำๆใคร่ครวญทำความเข้าใจแก่นแท้ของมัน
ครับ
จนสามารถนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ คิดวิเคราะห์ต่อยอด แล้วก็แก้ปัญหาในสถานการณ์จริงได้ แมทธิสอ้าง Epictetus ว่าแค่อ่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องถามว่าอ่านอะไรและอ่านอย่างไร
อ่านอะไรและอ่านอย่างไร
ใช่ค่ะ นั่นคือการสังเคราะห์ความรู้ให้กลายเป็นปัญญาที่ใช้งานได้จริง ซึ่งสำคัญมากในยุคข้อมูลล้นเกินแบบนี้
เข้าใจแล้วครับ คือต้องอ่านเพื่อให้มันซึมลึกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดเราเลย ไม่ใช่แค่จำข้อมูลได้เฉย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมนะ การฝึกฝนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสอดคล้องภายในแบบแมนสันการจดบันทึกแบบสโตอิกหรือการอ่านแบบ functional literacy มันคือการสร้างความยืดหยุ่นทางปัญญาและอารมณ์หรือ intellectual and emotional resilience
ๆ ความยืดหยุ่นอืม
ซึ่งมันช่วยให้เราต้านทานได้ทั้งข้อมูลลวงจากภายนอก แล้วก็อคติหรือความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากภายในจิตใจและสมองของเราเอง
ทีนี้ถ้าเราลองนำกรอบความคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับบริบทอื่นๆบ้างที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลของเรา อย่างในโลกธุรกิจและการตลาดนะครับ มีความเชื่อมโยงไหมครับ
มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ อย่างที่คุณซาบรีซูบีเน้นย้ำเรื่องการต้องมีระบบที่พิสูจน์แล้ว proven system ก่อนที่จะขยายธุรกิจหรือทุ่มงบโฆษณา
ครับครับต้องมีระบบก่อน
มันก็คล้ายๆกับแนวคิดคำอธิบายที่ดีของ Deutsch ในเชิงธุรกิจนั่นแหละค่ะ คือคุณต้องเข้าใจจริงๆว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจของคุณมัน work มันวัดผลได้ทำซ้ำได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ยาก ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือความเชื่อลอย
แล้วประเด็นที่ซาบรีซูบีบอกว่าต้องขายสิ่งที่ตลาดต้องการจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากขายแล้วครับ อันนี้เกี่ยวข้องกันยังไง
ๆ อันนี้ยิ่งชัดเลยค่ะ มันคือการยึดโยงกับความเป็นจริงภายนอก ไม่ใช่ติดอยู่กับความคิดหรือความเชื่อของตัวเอง
ออกไปดูข้างนอก
ใช่ค่ะ สอดคล้องกับการแสวงหาคำอธิบายที่ทดสอบได้ แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับการปรับตัวตามสถานการณ์จริง เหมือนที่คุณไผ่ไถพดุงถิ่นเล่าประสบการณ์ช่วงโควิด
อ๋อครับ
ที่ต้องกล้าทิ้งโมเดลธุรกิจเดิมที่คุ้นเคย แล้วก็ปรับไปหาโอกาสใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของตลาดณเวลานั้นจริงๆ
ต้องกล้าเปลี่ยน
มันคือการไม่อีโก้ แล้วก็เปิดรับข้อมูลจากความเป็นจริงภายนอก
พอพูดถึงการปรับตัวการใช้เครื่องมือใหม่ๆ ก็นึกถึงประเด็นเรื่อง เอ ไอ ที่ Gary Vee พูดถึงเลยครับ
อืมแกรี่ว่าไงคะ
เขาบอกว่าเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยในที่สุดมันจะกลายเป็นเหมือนสินค้าทั่วไป commodity ใครๆก็เข้าถึงได้ จุดตัดสินมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีเครื่องมือหรือเปล่า แต่อยู่ที่คุณใช้มันอย่างไรต่างหาก
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก มันตอกย้ำว่าคุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีนะ แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้อย่างมีวิจารณญาณและสร้างสรรค์
การเอาไปใช้
ซึ่งต้องอาศัยทักษะการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking แล้วก็ความเข้าใจในปัญหาที่เราต้องการจะแก้ ไม่ใช่แค่การกดปุ่มใช้ เอ ไอ ไปเรื่อยๆ
แล้วที่ Gary Vee ชี้ว่าพฤติกรรมคนกำลังเปลี่ยนจากการใช้ Google Search ไปการถาม เอ ไอ อย่าง ChatGPT หรือ Perplexity มากขึ้นเหรอครับ อันนี้มีนัยสำคัญยังไงบ้างครับ
นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มีนัยสำคัญมากเลยนะคะ แกรี่วีถึงกับเปรียบเทียบว่า Google Search อาจจะกำลังอยู่ในสถานะเดียวกับสมุดหน้าเหลืองในอดีตไปแล้ว
โหขนาดนั้นเลยอะ
ซึ่งหมายความว่าวิธีการที่เราเข้าถึงแล้วก็ประเมินข้อมูลกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย มันยิ่งทำให้ทักษะการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ เอ ไอ ให้มาเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวด
เพราะมันโกหกได้เนียน
เพราะอย่างที่เราคุยกันเนี่ยค่ะ เอ ไอ มันโกหกได้อย่างมั่นใจ
ซึ่งก็วนกลับไปที่ปัญหา เอ ไอ slop ที่ Kurzgesagt เตือนไว้
ใช่ค่ะ
และความจำเป็นที่เราต้องมีวิจารณญาณของตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันยังเน้นย้ำถึงความท้าทายในการหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือในยุคนี้ด้วยนะทำให้ความพยายามของแพลตฟอร์มอย่าง Perplexity ที่ ซี อี โอ อย่าง Aravind Srinivas พยายามสร้าง เอ ไอ Search ที่ให้คำตอบพร้อมแหล่งอ้างอิงที่ตรวจสอบได้มีความสำคัญมากขึ้น
อ๋อมี reference ให้ด้วย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความต้องการกลไกในการตรวจสอบความจริงท่ามกลางทะเลข้อมูลที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา
ฟังดูเหมือนว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปแค่ไหน สุดท้ายแล้วทักษะการคิดเชิงวิพากษ์การตรวจสอบข้อมูล แล้วก็การมีหลักยึดภายในที่มั่นคงก็ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
อย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาแทนได้เลย
เอาล่ะครับ เราเดินทางผ่านหลากหลายแนวคิดมาพอสมควรเลย ตั้งแต่การแสวงหาความจริงแบบวิทยาศาสตร์ การรับมือความสับสนด้วยหลักสโตอิก การเข้าใจข้อจำกัดของสมองตัวเอง ไปจนถึงการปรับตัวในโลกธุรกิจและยุค เอ ไอ สรุปแล้วทั้งหมดนี้เราพอจะกลั่นออกมาเป็นแก่นความคิดหรือว่าแนวทางอะไรได้บ้างครับ
อืมดิฉันคิดว่าอาจจะสรุปเป็นแนวทางได้ประมาณนี้นะคะหนึ่งคือการให้คุณค่าแล้วก็แสวงหาคำอธิบายที่ดีที่มันเปลี่ยนแปลงได้ยาก มีพลังในการอธิบายความจริงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าที่ปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆ ตามแนวคิดของจอย
ครับ ข้อแรกคำอธิบายที่ดี
สองคือการตระหนักแล้วก็ระมัดระวังอยู่เสมอทั้งต่อข้อมูลเท็จจากภายนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก เอ ไอ ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ต้องระวัง
แล้วก็ต่อความไม่น่าเชื่อถือของกลไกภายในของเราเองด้วย เช่นความทรงจำที่ผิดพลาดตามคำเตือนของเคิร์ต เซแล้วก็จูเลียชอ
ครับ ระวังทั้งข้างนอกข้างในเลย
ใช่ค่ะ และ สาม คือการลงทุนกับการสร้างเข็มทิศภายในให้มั่นคง ผ่านการทำความเข้าใจตัวเอง สร้างความสอดคล้องในเป้าหมายแบบมาร์คแมนสันแล้วก็สตีฟจ็อบส์แล้วก็ฝึกฝนการใคร่ครวญตรวจสอบความคิด แล้วก็ยึดมั่นในคุณค่าผ่านการปฏิบัติแบบสโตอิกเช่นการจดบันทึกหรือการอ่านเชิงลึก
สร้างแกนหลักภายใน
และสุดท้าย สี่ คือการฝึกฝนแล้วก็ใช้การคิดเชิงวิพากษ์อย่างสม่ำเสมอกับข้อมูลทุกอย่างที่เราได้รับไม่ว่าจะเป็นจากมนุษย์หรือ เอ ไอ
Critical thinking สำคัญมาก
โดยเฉพาะในยุคที่เครื่องมือค้นหาข้อมูลกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อย่างที่แกรี่วีแล้วก็ ซี อี โอ ของ Perplexity ชี้ให้เห็นทักษะนี้จะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นไปอีกค่ะ
เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมดีมากเลยครับ
แล้วก็ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดมาจากแนวคิดของเดวิดดอชอีกสักหน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ
ดอชเสนอว่าความก้าวหน้าของมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราพยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น
สิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ เช่นกฎฟิสิกส์กลไกทางชีววิทยาเพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ที่เรามองเห็นได้
อ๋อเข้าใจครับ
คำถามคือในโลกปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยการจำลองความจริงหรือ simulation ที่สมจริงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นหรือแม้แต่ความทรงจำของเราเองที่อาจจะถูกปรุงแต่งไปแล้ว เราจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่าเรายังคงกำลังพยายามหาคำอธิบายให้กับความเป็นจริงแท้อยู่จริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่กำลังอธิบายสิ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นหรือภาพสะท้อนที่มันบิดเบี้ยวจากระบบข้อมูลหรือการรับรู้ของเราเองในยุคแบบนี้ความอยากรู้อยากเห็นที่แท้จริงควรจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรคือสิ่งที่เราควรมุ่งแสวงหาคำอธิบายอย่างแท้จริง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
นี่อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องขบคิดกันต่อไปในโลกที่เส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของจำลองมันกำลังพร่าเลือนลงทุกทีค่ะ